ขออนุญาตเปิดแมสสักครู่นิดนึงจะร้องเพลงปู่นะคะทุกคนค่ะขออนุญาตนะตอนนี้ยืนอยู่คนเดียวนะคะไม่มีใครมานะคะ ห้ามมาใกล้ดิฉันนะคะ เพราะดิฉันจะหายใจไม่ออกนะคะถ้าไม่เปิดแมสร้องเพลงนะคะ เร่เข้ามาค่ะเร่เข้ามาโปรห้ากล่อง หนึ่งพันหกร้อย บาทของแถมตามโปรแถมยังได้เสื้อป้าแตนอีกหนึ่งตัวนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเธอทาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล เจ้าเอ๋ยมือปนมนอแม่นย่อวายผู้สานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอแม่นซอยอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยเอายวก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 โอ้ลุงจิมมี่สุดยอดเลยนะคะครั้งแรกลุงจิมมี่ฟ้อนนะคะ เจ้าเอ๋ยผู้ที่มาน้อแม่นกราบคุม ขอพรน้อเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อเอายวกลุงยวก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 กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เร่เข้ามาเร่เข้ามาโปรห้ากล่อง หนึ่งพันหกร้อย บาทแถมฟรีเสื้อป้าแตนหนึ่งตัวจ้า
อ๋อที่
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน
ในในไลน์น่ะ ในไลน์น่ะจัดการให้หมดแล้วครับในไลน์ครับ มีอีกคนนึงนะครับยังไม่ให้เบอร์โทรมาแล้วโทรกลับ
มุกดาหารนอแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งด
ช่องช่อง ลุงพลป้าแตนลงนะครับเพราะจะไปคัดโฆษณาก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะครับ
ี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ให้นักร้องมายืนหน้าหุ่นด้วย
มันมันจะบังไง
ยวกยวก ยวกยวก
ช่องช่องลุงพลป้าแตนลงก่อนนะครับลุงพลป้าแตนออกนะครับ
ยวกยวก ยวกยวก ยวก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  เจ้าเอ๋ยรัตนาโนผู้ลำรองตั้งกลอนนอเจ้าใบปูขอกุศลนอแม่นซอยอยู่สู้คุณนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋
เอ้ยหมอลำสายทำ
ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ยยวกยวก
ยวกยวก
ยวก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 
ยวกยวก
ยวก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 
ยวกยวก
ยวกยว ก
หวานหวานอยู่เปรี้ยวอยู่ มีหวานมีเปรี้ยว
เอาไว้นั่นก็ได้ ไว้นั่นก็ได้
อ่ากินนี่แหละไว้กิน
เจ้าเอ๋ยอสิลำน้อแม่นลงไหว
สวัสดีครับ ดังไหม
ตรงใจเด้อเจ้าทุกทาน
อ๋อรู้แล้วเคยว่าไง
มีความสุขน้อแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นสิง
อยู่หน้าบ้านลุงพล ว่าไง
รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
คุยได้พูดเลย พูดเลย
ยวกยวก
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ยวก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 ยว
อ๋อ
ก
เดี๋ยวจะบอกเพื่อนให้
ตอนนี้ถล่มทลายแล้วนะคะตอนนี้เราจะกำลังทลายสต็อกนะคะป้าแตนนะคะตอนนี้เราจะ
เรื่องอะไร ได้อยู่ เดี๋ยว
อาเร่เข้ามาเร่เข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนให้ก่อนโอเคเด้อ นะ โอเคโอเครู้อยู่รู้
ไอ้ทูบ
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับ
ขอบคุณนะครับครับ
โอเคค่ะตอนนี้สายถล่มทลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไลน์ป้าแตนไม่ว่าจะเป็น
ไอทูบมีเจ้าเดียวครับ
เบอร์โทรมาที่พีชนะคะ
หายไปไหนแล้วครับไอทูบ
เฮ้ย
ตกใจ ตกใจหมดเลย
ไม่ใช่ติดเหลืองหมดแล้วเนี่ย
เอาปัดปิดปิดไว้ก่อนปิดเสียงไว้ก่อนครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้